ใส่มาอีกสองตัวนะครับสองแต้มเป็นเจ็ดแต้มนะครับ หนูพ้นในไปยิ่งนะครับจะเตรียมปักซี่กับหัวหอมไว้แล้วนะครับ
คือห่างของเซ็กไคแลนด์เลยนะครับ บอกยังไงบอกยังไงคือห่างของเซ็กไคแลนด์นะครับ
จัง
มือมือเขาเอานี่นะครับ สี่ตัวนะครับแป๊บเดียวนะครับ มาฐาน
มาตรฐาน
เพิ่ง แต้มนี้นะครับเพิ่งมือเขาเอานี่พี่ อุ้ย เพิ่งผลงานผลงาน ฟังเพียงเมียใส่มือ บักเอฟ ไปแป๊บเดียวนะครับ มาแดกโดนคนนู
ว่าว่าได้ว่าจังไหน โอ้ย
ใส่เอียงกัน
อันนี้สั่งเตรียมมาไว้เลยนะครับ
ผักชีครับต้นหอมไอ้พริกแห้งกระเทียม
เจ๊ เจ๊เจ๊กับเขาไปก่อนกินบ่นี่
ที่ออก ที่ออกไม้กีบหนูนะครับก็เลยซื้อเครื่องมาไว้นะครับซื้อเครื่องมาไว้ถ่ากันขึ้นแล้วมันเด็กมันซื้อยากนะครับ อันนี้คือห่างของเซ็กไคแลนด์เลยนะครับ บอกยังไงบอกยังไงคือห่างของเซ็กไคแลนด์นะครับอ่า
จัง
นึกว่านึกว่าสิ
ถ้า
ซื้อของมาให้กับเขากิน
บ่เดี๋ยวสั่งผมไปซื้ออันนี้เหรอเดี๋ยวหัน
อ่า
เออ
เออว่าเดี๋ยวมาจังบ่บ่ติดเว้ย
มือนี้ มีแต่ของแท้ไปนะครับถ้าว่าได้กินนี่ก็คือว่านะครับว่าต้องกินเลยนะครับ
กูบ่สงสัยเลย
นอนหิวนอนหิวอยู่หลดนะครับ
มึงมึงมึงชุดใหม่นะครับชุดใหม่หยอกไม้นัดแหลกนะครับนี่ผ้านี้นะครับผ้านี้ผ้านี้
เรื่อยไปไหน
เยอะ
มือนี้มือแรกนะครับออกออก
ออกไม้
ออกไม้มือแรกนะครับ
อ่าผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปมึงไปน้ำกันนะครับ
เลี่ยนไปไหน เข้าห้องน้ำบ่
ส่วนส่วน ส่วนส่วนผลไอ้ผ้าหนงนะครับมาใหม่ยิ่งหนูเป็นว่าผ้าหนง
ขับรถคนขับรถ
โอ้ยยิ่งเนี้ยจะหนูปากแดงนะครับพี่
ครับรถ
ขับรถ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไอเบนเราก็เดี๋ยวเดินทางกันนะครับ
นี่แหละปัญหาเลย ล่าสุดนี่
หนูพ้นในไปยิ่งนะครับจะเตรียมปักซี่กับหัวหอมไว้แล้วนะครับ คักขนาดโอ้ยวันนี้ไปหายิ่งหนูอยู่เตรียมเครื่องไว้ทาแล้ว
มันมีอะไรฮะเดี๋ยวอยู่หันห่อหนึง
อ่ะนี่นะครับพานเบนนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ อุปกรณ์เก่าป่ะนี่
คนเก่าครับ
อ่าเปิดเปิดคลิปเปิดฤดูกาลนะครับ
มาทานนะครับ
นี่อุปกรณ์ข้อสนิม มือมือแรกนะครับออกไม้มึงมึงมึง เอ้ลุงดอก
ยังมีคนติดอยู่ครับคนที่พี่ไก่พุ่น
มันบังหน้ารถนู่นต้นลืมลงเอาไปทำอยู่ขวดสองขวด
นี่คืออาวุธคู่ขายนะครับของท่านเป็น
จ้าจ้า
ขายิ่งหนูนะครับไม่ประดูนะครับมึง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 ไกลไกลก็ยังเป็น
ไม่ครับ
ใหม่นะครับ อ่ะวันนี้มันมานะครับ
มันมานครับมันมาน
ตอนกุญแจมาครับ
นี่ลองไม้นะครับท่านไม้
ซื้อยา ซื้อยา ยาสูบ
ท่านขับรถ
ท่านขับรถ
เสียระบบหมดเลย
ท่านหนูท่านหนูนะครับอ่ะ
พานหน้าพานหลังแบบนี้
นักสลอดนี่เป็นแผนก
สิไปข้างห้องน้ำซื้อยาพันเงิน
เก็บ
บ้านครับ
อยู่บ้านเก็บ
เก็บเครื่อง
เผาล้านครับ
เก็บเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องอยู่บ้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มสามทุ่มนะครับจะออกเดินทางครับนี่ผ่านนี้นะครับ วันนี้หลักๆนะครับที่นี่ผมผ่านนี้ เราผ่านเด่นนะครับแล้วก็มาหนุ่งหนงนะครับขับรถนะครับไปพี่น้องเดินทางครับ อ่ะนี่ก็อุปกรณ์ผมนะครับมีปืนบอกไม้นะครับแล้วก็มีปืนบอกเก่า แล้วก็มีผา มีตอกนะครับเอาตอกไปลองน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปหอดไม้ไหนนะครับจะพาพี่น้องไปเซ็นไม้ไหนเดี๋ยวจะไป บอกพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยว อันนี้โอ้อาวุธของพานนี้นะครับ
ผมสองชุดนะครับ
อันนี้ก็มีสองชุด
อุปกรณ์อุปกรณ์ครับ
ตัวนี้ก็ อัน ลูกดอกนะครับโอ้อันนี้อุปกรณ์
นี่นะครับ
ปีนี้ร่องหรอบ่
ติดรถตลอดติดรถตลอดนะครับ
ปีนี้ร่องหรอบ่ปีนี้
ยีนี้ยังไม่ได้ล่องนะครับนัดแรกเลยนะครับนัดแรก
ยังเลย ไปพี่น้อง
ของฤดูกาลนะครับ
มันมันนะครับวันนี้ออกไม้แรกมือแรกนะครับไป
วานู ว่าลูกเสือ
อ่ะมาถึงไม้เรียบร้อยนะครับ ไม้ที่เฮ้ามาเหมือนนี้นะครับก็จะมาสนุนเจนอุบลม่วงนะครับ ม่วงสามสิบนะครับนะเดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะ ออกแยกย้ายกันนะครับวันนี้มีสามผ่านนะครับมีผ่านนี้แล้วเบ็ดนะครับแล้วก็ผมนะครับตะกี้นะครับอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเตรียมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่ของผมนะครับตะกี้นะครับเราจะ กับทีมงานนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับจะสีเอลเป็นหลักเราก็สีมาเทตอกน้ำนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มหมายนะครับเริ่มเดินทางกันนะครับเดี๋ยวตอกนะครับแต่จะมี เป็นตอกนะครับ เนี่ยนี่ ตอกของขายนะครับเดี๋ยวจะไปเทสนะครับไป นี่พี่น้อง หมดได้ไปใส่มาใส่นะครับท่านนี้ยิ่งก่อนนะครับ เมืองมึงแต้มแรกนะครับ โอ้ เว้ย คือได้สองแต้มไว้เหรอ
มันมัน
มาฐานนะครับสองแต้มนะครับท่านนี้ โอ้ โอ้เหมือนไปใส่ครับมามานี่เอาก่อนนะครับลงรถมาท่านนี้ใส่ไปสองแต้มไว้นะครับ
ตัดแล้ว
ไปไปเดี๋ยวเรา
จะสอบ
ติดตามไปเรื่อยนะครับไป อะไรนะครับยิ่งแล้วนะครับ เอาแม่สีมา โอ้โห โอ้ตัวไง เอานะครับ โอ้ เอ มืดตกใจนะครับตัวนี้ ถึงมาสองเดือนเลยพี่น้อง
ลูกดอกว่ามันเหี้ยอยู่ว่ะ
โอ้ โหถึงมาสองสามตัวพี่น้อง ตาโฟกัสอู้เอานี่กับใส่กันนะข้างบน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพดูมึงเอานี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บแต้มเดี๋ยวเดี๋ยวกับเอานี่นะครับไป พี่น้องไปถามไม่เข้าดู
มามาดีกว่าเรียนลงไปอยู่
เอานี่มาบหลายตัวนึงมัน ปาด ญี่ปุ่นกับหลายตัวตาเนี่ยบ่ท่าน ตาบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่ม แต้มนี้นะเพิ่มมึงต้องเอานี่พี่ โอ้ย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวถอยถอยถอยกันมันมือได้เจอ
ขึ้นมาหลาย โอ้ยมันมึงเอานี่ครับ สี่ตัวนะครับแป๊บเดียวนะครับ มาฐาน
มาฐานครับมาฐาน
นะครับเอานี้มาสั่ไม้เกาหันนะครับผมยิงขึ้นมานะครับ มันของมาหลายตัวนะครับแต่ผมยิงในตัวเดียวนะครับ อุ้ย
มาฐานครับพี่น้องครับนี่ครับ มันอีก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 ตัวคู่มันหันเลียนลงครับพี่น้องมันเลียนลงบอยครับตีหัวตัวนี้ครับลูกดอกสิรุดมันหันมันเลียนลงไปครับที่รุ่นเดียวกันนี่ครับ นี่เติบครับผมว่าตื่นหมาอ่อนมัน
บาสสี่ตัวแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ หมดขึ้นนะครับ
ครับเดี๋ยวผมถามตอมนะครับเอื้อนก่อนแล้วครับ
ถึงลงหาหน้าที่นะครับ
ครับครับ
มีใส่โล่ให้เห็นนะครับสองตัวนะครับ
เอามาอีกก็ได้ก่อนก่อนเอามาอีกก็ได้
ดึงเลยครับดึงข้อเลย
นะท่านนี้ไปสามไอเบนหนึ่งผมหนึ่งนะครับไปก็จะหาที่พี่น้อง
ค่อยๆเอาห้อยออกอย่าให้มันมุนเด้อดึงออกแล้วเอาลูกมา เอามาก่อน
เอี่ยวทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีโอกาสใส่ตอก
ก่อนเอามา
มาแล้วครับ แต้มที่สองนะครับ แต้มที่สองครับ
โอ้ ผลงานตอกติวนะครับ นะ ผลงานตอกติวเสียงใสนะครับ สั้นพอพอสองนาทีนะครับตอกติวนะครับ เด็ดนะครับ แต้มที่สองเป็นตอกนะครับแต้มแรกเป็นแอลนะครับนะ ขออนุญาตเก็บนะครับ อ่ะ ปักขวงหัวใจ เอื้อ ตอกมาตรฐานนะครับ ตอกติวคู่นี้ นะ ประมาณลูก ไปเก็บ
ตายบ่ทัน อ่านะครับสัมนะครับ
มินมินพี่น้อง
สัมนะครับ ก็ว่าแล้วว่ามันสิเหี่ย โอ้
ครับ
ย บักเอฟครับบักเอฟ
อืม ครับมือมือมือ
เอฟครับ
ฝีมือตอกนะครับ เอฟด้วยครับแบบนี้ อืม ฟัง อืออ่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปโชว์กัน อือ มาพี่น้อง เอ้ย
บักเอฟครับ
เอฟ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 พี่น้องครับ นี่อ่ะเดี๋ยวหันกล้องนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเก็บก่อน
ก็คือว่าไปไงตีครับ ไปไง อันหนึงถือมินบ่ได้จังได๋
งูเลยพี่น้อง ใหญ่แห้งว่ะ ฝีมือตอกนะครับแป๊บเดียวนะครับผมก็หาที่ สองตัวนะครับกันเมื่อวันสองนาทีนะครับ ก่อนทายประท่านหน้าตัวนี้นะครับ อ่ะ อยากเก็บ มึกเอฟ ไป เก็บลงก่อน
ยิงระยะไกลเลยนะครับพี่น้อง เอ้าถือแล้วครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เอาครับเอา เอาคุณครับคุณ
เก็บก่อนดีครับ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ยออกมายิงสองเทือนะครับ อืม เป็นราคายังนะครับเนาะ ราคาลูกดอกนะครับ ตัวใส่สวยงามมากๆนะครับ
อืม
บ่แม่นตัวนี้บ่ตัวที่ว่าบ่หันนี่
พอ อืม ตัวนี้เอลเอานะครับตัวแรกก็บ่เป็นตัวนี้นะตัวแรกใหญ่ ยิงมือถือนะครับไก่ ตัวสองเลยวัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวอยากใส่จุ้มจิ้มนะครับ ใส่กลางบาวนะครับหนูขั้วนี่น่าจะหลายพี่น้อง อ่ะไป
นะครับแกะนี่นะครับ จุ๋มจิ๋มอีกแล้วนะครับ
จุ่มจิ้มนะครับ หนูนี่น่าจะเป็นหนูขั้วนะพี่น้องหลายนะครับ พอดีล่มนะครับมีล่มนิดนึงนะครับก็เลยเดี๋ยวจะเข้าใส่ต่อกันนะครับเดี๋ยวเอลเอานะครับ พี่น้องเพราะว่าล่มนะครับ ไปเช็คครับ อาจจะเล็ก อึ๊บ ไป ไม้นี่ในสองแต้มนะครับ ใส่จุ๋มจิ้มก็ใส่กระลังเบานะครับ มันมานี่น้องปะ เอ้ยพี่น้องครับ ยางมากคนเดียว ยางมากคนเดียว หนูเป็นขั้วเลยครับ ในสองตัวบุกเอฟเลยพี่น้องมันจะ โอ้ ยิงมาถืออีกสองครับถือลูกดอกมาสองอัน ถอดยิงถอดยิงยิงมาถืออีกว่าโอ้ อะจานที่เจ็ดครับปะ พี่น้อง อ่า หนุ่มควันนี้ไปนี่จากกันครับมัน ถือลูกดอกไปสองอันพี่น้อง ยิ่งปักแล้วถอดออกยิ่งอีกปักแล้วยิ่งถอดอยู่หันนะครับ สามสี่ตัวเขามานะครับมันมาลุ่มกัดยิ่งปักตัวหนึ่งมันก็ลุ่มกัดกันนะครับ เอวนะครับตัวนี้เป็นงานเอวนะครับ ใส่ใส่บิ๊กอยู่นะครับไป เนาะแต้มที่เจ็ด มาสั่งได้นะ
มาเบิ่งหนูนี่แหละครับ
มาผิดงานอยู่วันนี้
เฮ้ยนี่ละมัดเด็ด
<laughs> นี่ผู้พันเบิร์ดนะครับส่วน
โอ้ยไส้แตก เรื่องตะคิวแล้วสองตัว
เออ
ไส้แตกว่าเล่นหัวแล้วเล่นไส้
อ่ะเดี๋ยวผลงานทีมงานนะ เออ
โอ้ย
เน้นตัวเน้นตัว
มันตะขมเถอะเนาะตัวสองตัวนี่ไม่
อืม อืมผลงานผลงาน กองพิงมีใส่งามเนาะ
กล่องก็งามกว่าครับกล่องอีกที่
เนาะมีใส่งามอันนี้ ยิ่งแรกตัวครับท่านนี้
สี่ครับสี่
สี่ตัวไอเป็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ออกหมายแรกหมายแรก
หมายแรกครับ
ค่อยๆไปเรื่อย
กองเสียงยังว่าจูนจูนเสียงมันเขาครับ
ใช้ใช้ปืนผู้พันเบอร์อยู่แล้ว
มีแต่ปืนฉันเดี๋ยวครับอยู่ในรถ พอได้ยิงน้ำมูอยู่
เอาดิ
อันนี้ผู้เฮ็ดอันนี้ผู้เฮ็ด
แต่ว่ามีเสียงเลยดิ
นี่ผู้ผู้เฮ็ดนะครับผู้เฮ็ดเขาเขานะครับ
นี่มันมีเสียงมันมีเสียงไงเด้อครับปวดเอา
อ่ะพี่น้องปะไปเรื่อยนะครับ นะลงชั่วโมงแรกนะครับ อันนี้ยิงไปอีกตัว
สี่ป่ะครับ
อันนี้ยิงไปสี่นะครับเป็นยิงไปหนึ่ง อ่ะ เขาจะเริ่มนะครับเขาจะเริ่ม อ่ะไปเรื่อยนะครับ
ไปมันไปมันไป
เดี๋ยวเราจะมา นำพานนี้นะครับ เมื่อมือฝีไม้ลายมือพานนี้นะครับ เทคนิคการแอว บ่ได้เอามาเป็นปีฝีมือปานใดนะครับ จะเป็นจั่งใดจะคือเก่าบ่นะครับ ครับพานนี้เนี่ยยิงไปสี่แต้มนะครับมีแต่บักเอฟเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราย่างมือน้ำกลนเพิ่นไปเรื่อยครับพี่น้อง อ่ะพาพี่น้องมันยิงไม้สีนะครับ ไม้ หลังเขาเกี่ยวเขาแล้วมันก็จะหนูก็จะมาดันอยู่ข้างทางประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ส่วนส่วนหลายก็ยังอยู่หน้าอยู่นะครับก็ยังพอมีให้ยิงให้เห็นโตนะครับ แต่ก็หาโตยากแน่นิดนึงนะครับบ่คือหน้าแล้งเดี๋ยวเขาเกี่ยวเขาแล้วหมดนะครับสนิทอีหลีนะครับหนูจังสิหลายนะครับแต่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเป็นผลงานพันนี้กันพี่น้องปะ บ่ถือนะครับ ยิงบ่ถือนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้องเด้อให้พันนี้ตื้อเอานะครับ เดี๋ยวให้พันนี้เพิ่นตื้อเอาพี่น้อง เดี๋ยวรอมึงนะครับรอมึง มึงเทคนิคการตื้อของพันนี้ครับ โอ้ยบ่ถือพี่น้อง น่าเสียดายนะครับอ่ะบ่ยัง เอาย่างไปเรื่อยนะครับไปพี่น้อง
บ่แม่นเออ
อืม ลงบ่ทันผ่านนี้นะครับ อือไม่ยังล่ะ โอ้ลงบ่ทันนะครับใช้จุมจิมนะครับแต้มที่หานะครับ โอ้ อ่ะ เก็บก่อนบ่หันยิงบ่ถือนะครับแขมือใส่จุมจิมนะครับ
เอาหนูไหมคะ
เดี๋ยวพามาพี่น้องมึงฝีไม้ลายมือของพรานเบนนะครับ โอ้ ไอเบน ยิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปมึงแต่ไอเบนนะครับพี่น้องโอ้ยิ่งคือยิ่งปักหลายลูกเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปมึงแต่ไอเบนนะครับก่อน เฮ้ย มันยิงแต้ม แต้มสองพันเป็นนะครับ เฮ้ย บักเอดบักเอดนะครับ โอ้ย ยิงใส่หัวคักเสีย ว่าแต่ไหนมันยิงหัวแม่นนะครับ <laughs> แน่นอนนะครับเอาแต้มสองของไอเบนนะครับ ยิงหนูโอ้ไม้นี่ก็งามนะครับ
โป่งขามมาเลยเด้อ
หุ่นมังกรเห็นหนู
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว นาเบนจัดการแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับนี่ไง นี่ไง โดนแล้วโดนแล้วครับนาเบนโดนแล้ว โอ้โอ้โห ได้ยินแต่เสียง อืมนี่ละมัดเด็ด อือวันนี้มาหานะครับ บ่เป็นหนูปากแดงนะครับหนูหนูอีดี
อืม ไอ้ผู้พันเบิร์ดครับพัน เบนนะครับไอ้เบนโซ่ผลงานแล้วนะครับ ไปเอาหนูในบ่วงเขานะครับ <laughs> โอแมนนะโอแมนโอแมน โอ้ เฮ้ยมันหวายหน้าขวามาเลยวันนี้คือติดเปียกเยอะนี่
อืมแม่น
เอ้ย
กุดกุดกุดมา
ใส่กระงามนะครับใส่กระเบานะครับที่แต่ไม่สามพันเบ็ดนะครับ อ่ะโค้งสุดท้ายนะครับเปิดฤดูกาล มือแรกนะครับกับสีบัวดึกคนใดนะพี่น้องเนาะ ขอบุดึกนะครับเพราะว่าจะค่อยๆปรับสภาพร่างกายไปเรื่อยนะครับ ที่บอกให้หักโหมบันไดนะครับ ทีมงานก็จะไปให้อยู่ให้กินเน้นให้อยู่ให้กินนะครับ เป็นยังไง อืม อ่ะของผู้ไทยนะครับเดี๋ยว เก็บบรรยากาศไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับเราก็จะเพจอยู่ให้กินได้พี่น้องเนาะโอ้บไดิถ่ายบรรยากาศตอนนี้เป็นสังหารตักโหลเลย
อันเด้
เออเออเก็บ ไอ้ผู้พันเบิร์ดเก็บบรรยากาศให้อยู่นะครับ เนี่ยใส่กำลังหนาหักนะครับ โอ้ ตาท่านนู้ดีด้วยนั่น อ่ะหาท่า อ่ะพี่น้องปะไปมึงบรรยากาศก่อนจะกลับบ้านกันนะครับ อืม หมดยางน้องคนแป๊บเดียวนะผ้านี่เอาอีกแล้วนะครับ โอ้ใส่กำลังงามนะใส่กำลังเบา โอ้ <laughs> ปะทะกันนะครับ แถวที่หกนะครับผ้านี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเขาจะไปหารถแล้วก็ อาจจะมึงไม้ท้องไม้เราเดินทางกลับนะครับ จะบดึกนะครับจะไปอยู่ให้กินกันนะครับวันนี้ ไปพี่น้องไปเดินทาง โอ้ อันนี้ใส่มาอีกสองตัวนะครับสองแต้มเป็นเจ็ดแต้มนะครับ ปาดไปไปไปเอาสำนีก่อนนะครับวันนี้ เออมาฐานมาฐาน อ่ะเดี๋ยวถ้าได้แวะก็จะท้ายไปให้มึงพี่น้องไปมึงเรื่อยๆนะครับถ้าว่าแวะก็จะเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวไปสรุปแต้มกันอยู่บ้านนะพี่น้องไป กองจนพุ่น
เกือบพูดอะไรอะ
เกือบผมมันดิ
เอาเรื่องไม่ใช่เกือบ
เกือบมันไปพี่น้องร่วมตัวกันเราเดินทางกลับครับ
นะครับ
อ่ะมื้อนี้เฮาพ่อสำนีนะครับเฮาก็จะเดินทางกลับเลยนะครับเดี๋ยวเฮาไปถึงบ้านแล้วไปสรุปผลแล้วก็ไปให้อยู่ให้กินกันพี่น้องไปเดินทางกลับครับ อ่ะถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาแวะอยู่บ้าน ท่านเป็นนะครับมาที่พักอยู่บ้านท่านเป็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของนะครับเอาหนูลงรถก่อนนะพี่น้อง โอ้มามึงแต้มพี่น้อง ไปแป๊บเดียวนะครับ ไปประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ หนูหลายพี่น้องนะครับ หนูหลายนะครับ มามึงจักแต้มนะครับ เดี๋ยวมานับแต้มขอมานับมึงมาได้จักแต้ม อันเดี๋ยวเห็นก่อนนับมึงนะครับได้จักแต้ม
หนึ่ง สองสาม
สี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ห้าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืมไม่สิบห้าแต้ม แม่นอยู่บ่
สิบหกกับตัวนี้
อืม แม่นอยู่บ่
แม่น
นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหกแต้มอ๋อก็สิบหกว่ะสิบหกแต้มนะครับ อืม
จะได้ เบิด
นะสรุป
เบิดเดี๋ยว
ให้เป็นยิงไปสามนะครับ ท่านนี้ยิงไปหกนะครับผมยิงไปเจ็ดแต้มนะครับมันนี้มา
เบิดกลับบ่ ไป
ลอง ลองฝีมือก่อนนะครับมือไม่เข้าจังไปไป เอาจริงเอาจังนะครับเดี๋ยวมาให้อยู่ให้กินพี่น้องไปเดี๋ยวหนูไปให้อยู่ให้กินนะครับ
ยกปวงนี่ก็ได้ตัว
นะ หาให้อยู่ให้ให้กินนะครับมื้อนี้
เกิดตอนนี้ครับ
อากาศมาเร็วย่อนอย่ามาเฮ็ดกินนะครับมือแรกเปิดฤดูกาลมือแรกก็จะเฮ็ด ทุกอย่างเลยนะครับบ่ที่บ่เน้นยิงอะไรนะครับยิงมาพอหาอยู่หากินพี่น้องปะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เสร็จ หนึ่งตัว
อืมบ่แดกโดนคนหนู บ่ได้ไปยิงต้องมารับหน้าที่โดนคนหนูสินะ
ขาวจั๊วะ
อืม หนูก็ต้มไก่นะครับ หัว
มันหนูล้วนๆมัน
หัวจักตัว
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับมีถุงเอฟ
เครื่องหมอไง
<laughs> พวกเอฟมีแต่เกือบใส่โลนะครับ
มีแต่ไงหมดเลย
มันเองเนาะหนูโอ้
มัน
ย
ขนาดบ่มันเลยเนี่ย
อืม อ่ะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ
มาครับ อันนั้นข้ามกินหนูอยู่บ่เลย
กิน
ไม่กินแต่
อืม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  อืมงามเดียวตัวอืม
มันยังอยู่พี่
อันหลังนี่ก็ได้เด้
บ่บ่ได้ว่าหยังไหน โอ้ย